มันน่าจะร้องไห้เลยบางทีเราสองคนเนี่ยเกือบ200คิวนะท่านผู้ชมดูดิ
แค้นแค้นยังไงให้โลกจ
แก้แค้นนะเวลาพวกผม rebirth มันชอบมาแกล้งพวกผมไปผมเลยแก้แค้นพวกเขาคืนนะ โดยที่การไม่กลับบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่พันธมิตรมันมาพี่ พันธมิตรมันเอาพันธมิตรมันมา
ำเอามันพันธมิตรเหรอ เอาจัดไปเลยข้างนอกอ่ะ
นี่ เอาดิมึงเอาพันธมิตรมึงมาเหรอ
เอาแตก <laughs> พันธมิตรมาก็แตก
เอาวอ เพนก็หล่นเนี่ย
บอเพนก็หล่นรถ
ยัง
ทองคำก็แตกโอ้โห
เหี้ยมันมีพันธมิตรเหรอมาพี่ฆ่ามันต่อเราจะ200คิวแล้ว
เออ ในเมื่อมีพันธมิตรกูก็มีพันธมิตรเอาดิ
มาสองเหมือนกันด้วย
สองสองสองเออสองสองไม่ถือว่าลุมอะ
มันมา3คนเมื่อกี้นี่
เละ โอ้พันธมิตรเยอะพันธมิตรเยอะ
ผมรู้สึกบาปอ่ะพี่100คิว บรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างวะพี่
<laughs> บรรยากาศข้างในอะเอาดาบมาด้วยนี่แบบสบายเลยไม่ต้องเปลี่ยนกระสุน
ยังงาเลยโอ้โห100คิวนะท่านผู้ชม มา ไหนพี่มันจะเอาพันธมิตรมันมาช่วยอีกป่าวะ
ต้องรอดูอะว่ามันจะเอาอะไรมา
เป็นการก่อกวนนะ เราไม่ผิดนะครับผมเพราะว่าโหมดนี้เขาเอาให้ฆ่ากันไงท่านผู้ชมโหอย่ามาดาบงดราม่านะไม่ได้นะ
เออ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขายึดพื้นที่กูไปเยอะเลยตอนนี้
เขายึดเกาะกลางอะไรเราไปหมดเลยนะ เฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่รถถังทองมาพี่
เอามัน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 
เดี๋ยวเจอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหน้ากระจกแล้ว
แต่พี่ยังออกไม่ได้มันยังไม่ซื้อบันไดเลย
ใช่ เฮ้ยต้น
เอาดิ นี่เอาดิ นี่ตายไปมึงมีพันธมิตรเหรอหัวกระเด็นไปดิ ยังไงต่อดีวะ เรากี่คิวแล้วพี่ <laughs> พี่117ผม91รถผมจะแตกแล้วนะพี่นะ ถ้ามันมาอีกนี่เรียบร้อยเลย
ไปรีมาใหม่ไปรีมาใหม่ไปรีมาใหม่ใกล้ไหมใกล้จากตรงนี้ไหม
โอ้โหโคตรไกล ไกลมากนู่นอยู่นู่นเลยเกาหลีเลยไปอีกประมาณ5ล็อก
อยู่ไม่นิ่งไงอยู่ไม่นิ่ง
พี่พันธมิตรมันมาพี่ B17 B17
เอามันสอยมันให้ร่วง
เดี๋ยวตั้งหลักพี่เอาข้างในเลย นี่ล็อกเป้าล็อกเป้าตามกระสุนตามนี่
นี่
มึงเอาดิรู้จักมีเซลแท็กเปล่า
กด กดกูจังนี่กดกูจัง
เออ นี่เรียบร้อย <laughs> B17 ก็แตก วิธีเล่นยังไงให้ได้ค่า200คิว <laughs> โคตรโหด ยังไงต่อพี่
เออก่อนหน้านี้มึงเล่นกูใช่ไหม
เวลา rebirth พวกมึงเล่นกูใช่ไหม <laughs> เป็นการแก้แค้น เอาดีเอาดี
ฝังหุ่นกันเลยทีเดียว
<laughs> ได้ค่าอีกแล้ว เหี้ย94คิวแล้ว
ตัวเด้งเลยเว้ย
มันไม่ออกสักทีวะ มันยังสู้เราใช่ไหมเราก็ไม่ออกใช่ไหม
ใช่ พันธมิตรมันตั้งสามสี่ตัว
พันธมิตรแม่งมาอย่างเยอะเลยเมื่อกี้ทั้งรถถังทั้งบอเพน <laughs> เอามึงไม่ออกกูก็ไม่ยอมมึงเอา <laughs> มันไม่ยอมอัพบันไดให้พี่ด้วยนะประเด็นนั้นเอาพี่เดี๋ยวผมเกมพี่
อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวทำไมผมเกม
ผมโดน
ไม่ยึดอินเดียคืนก่อน มันคือรัสเซียใช่ไหมต้น
ใช่
ถ้าจำไม่ผิด
ที่แรกที่มันยึดไปน่าจะรัสเซียหรือเปล่า
หันนี่ครับ
ไอ้คนนั้นรัสเซีย
ไม่
มันไปแล้วนี่มันโล่งตรงเนี้ย ใช่ไหม นี่ไง
อ้าว
เอา
ใครยิงวะ
มันไปล็อกพี่เหรอ
ต้น
เอามันไปล็อกพี่ได้ไงพี่ผม ยิงฐานทัพ
เฮ้ย ว้าเลย
มีหลักฐานนะพี่ผมอัดคลิปอยู่ มีหลักฐานนะผมไม่ได้เล็งพี่จริงๆเลย
ตายเถอะ
โคตรเหี้ย เอาช็อตนี้ลงเลยโคตรฮา
พระเจ้า
ไหนมันยังไม่เลิกอีกเหรอ พวกผมก็ยังไม่จบกับมันนะจะเอาครบ300คิวให้ได้พี่
เฮ้ยมันสร้างข้างบนแล้วเว้ย
มันสร้างชั้น2แล้วแสดงว่ามันมีบันไดแล้วพี่
มันเป็นข้าศึก มันต้องถูกฆ่า
พี่มันโดดลงน้ำทะเล <laughs> มันว่ายน้ำหนี มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอมึงว่ายน้ำมึงก็ตายพี่
นี่
ยิงคาน้ำเอ้ยไม่รอด